สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่ น่าสนใจกันนะครับในวันพุธนะครับวันที่ 6 มีนาคมนะครับ วันนี้มีฟุตบอลมากมายนะครับที่ลงแข่งขันกันในช่วงกลางสัปดาห์ แต่ว่า ถ้าจะพูดถึงรายการสำคัญก็คงต้องยกให้ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับ ก็จะมี 2 คู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะเปิดบ้านพบกับ FC โคเปนเฮเกนนะครับ สกอร์จากนัดแรกนะครับ ก็ถือว่าห่างมาแล้วนะครับ เป็นทางฝั่งซิตี้ที่บุกไปชนะมาก่อน 3-1 นะครับ วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ก็ได้เปรียบกว่าในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็ผลงานตอนนี้ ก็ถือว่าดูดีกว่าชัดเจนนะครับซิตี้ไม่แพ้ใครมาก็ หลายเกมแล้วนะครับ ถ้านับติดต่อกันจริงๆก็ อยู่ใน rate 19 เกมนะ แล้วก็ชนะได้ถึง 16 นัดนะครับ ฟอร์มดีมากๆนะครับ ส่วนโคเปนเฮเกนครับ ก็ ในลีกเนี่ยก็ถือว่า เริ่มแผ่วเหมือนกันนะ คือช่วงหลังมีแพ้มาให้เห็นเหมือนกันนะ คือแพ้มา 2 เกม นะครับ แล้วก็ หลังๆหลุดเสมอบ่อยนะครับ แล้วก็ เกมเนี้ย เจอกับซิตี้ก็ถือว่าเป็นรองกว่าชัดเจนนะครับ ชื่อชั้นคุณภาพทีมประสบการณ์อะไรต่างๆ แล้วก็ต้องบุกไปเยือนด้วยนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมคิดว่าซิตี้น่าจะเล่นแบบเน้นผลนะ เพราะว่าสกอร์นำอยู่อาจจะไม่ต้องเดินหน้าบุกแบบยิงแหลกเหมือนที่มันผ่านมา เพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับ พวกเขามีคิวเจอกับลิเวอร์พูลผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะ rotation อยู่เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเก็บแรงไว้ เจอลิเวอร์พูลเพราะว่าสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็คือกำลังลุ้นแชมป์อยู่นะส่วนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันมีโอกาสเข้ารอบสูงถ้าเกิดวันนี้แค่ไม่แพ้ก็เข้ารอบแล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้ามองตามเรื่องของกำแพงที่ตั้งไว้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับ ให้ซิตี้เหนือกว่า 2.25 บางที่ก็เป็น 2.5 ด้วยซ้ำไปเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเต็มที่เลยนะ อาจจะแค่ 2-0 แล้วก็ 3-1 นะครับ คงไม่ถึง 3-0 4-0 คงไม่ขนาดนั้น เพราะว่าเกมนี้เนี่ยให้รองดีกว่าที่ FC โคเปนเฮเกนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนี่เป็น เกมระหว่างมาดริดเจอกับไลป์ซิกนะครับ คู่นี้สถานการณ์จะเปิดกว้างนะครับ มาดริดเนี่ยสกอร์นำอยู่แค่ลูกเดียวนะหลังจากที่บุกไปชนะมานัดที่แล้วนะครับ ก็ วันนี้ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะไลป์ซิกก็เป็นทีมที่ถือว่า ดีเหมือนกันทีมหนึ่งแล้วก็เกมรุกก็ถือว่าจัดจ้านแล้วก็มี การพัฒนาขึ้นจากช่วงที่ผ่านมานะครับ มาดริดผลงานถือว่าโอเคอยู่ในช่วงนี้นะครับ 9 เกมหลังสุดชนะไป 6 เสมอ 3 ไม่แพ้ใครนะส่วน ไลป์ซิกนะครับ ถ้าไม่นับเกมใหญ่ก็ถือว่าผลงานดีนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอทีมใหญ่ๆเนี่ยอย่างเจอบาเยิร์นก็แพ้มานะครับเจอมาดริดนัดก่อนก็แพ้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เจอทีมใหญ่เนี่ยมักจะสู้ไม่ค่อยได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าด้วยความที่โอกาสมันยังเปิดกว้างอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ พวกเขายังมีโอกาสแล้วก็น่าจะสู้เต็มที่ได้เหมือนเดิมนะครับยังไม่ถอดใจนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ไปเยือนมาดริด ก็ถือว่าสู้ได้มาดริดช่วงหลังก็เกมรุกค่อนข้างฝืดนะยิงได้ค่อนข้างน้อยนะครับก็คิดว่าเกมนี้เนี่ย มีโอกาสลุ้นเสมอได้นะถึงแพ้ก็น่าจะไม่ขาดนะดังนั้นถ้าเกิดว่ามองในเรื่องของแฮนดิแคปที่1ชั้นผมมองว่ายังน่าเลือกรองที่ ไลป์ซิกดีกว่านะครับดูแล้วเต็มที่ น่าจะแพ้ไม่ขาดเผลอๆลุ้นเสมอได้นะครับผม สรุปนะครับ2คู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมีในส่วน ของ สองทีมรองเลยนะครับจะเป็น FC Copenhagen และก็ RB Leipzig นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ